สวนหมอนมานอนสวนมาซ้อนสวนนี้ข้าสิยับสวนบักมี่มาซ้อนบักขนุนสะดอก
โอ้มาจังซั่นเดี๋ยวเป๊ะ คนดีๆเด้อเนี่ยเลยที
เรื่องดีๆตัว
เห็นว่าขอเป็นหยัง
ถือว่าขอ
เห็นว่าขอเป็นหยัง
บ้านว่าต้นมัน
ขอมาเนาะ
ขอเป็นลูกเคยขอเป็นผู้เฒ่าที่
ขอลูกขอเต้า
ขอลูกขอเต้า
ขอเป็นลูกเป็นเต้า ขอมาเป็นลูกเป็นเต้า ขอมาปูมาแปลงอ่ะ
สีมาแบบว่ามันตะวันบ่ เรียกแบบไหน
มันบอกว่ามัน
มันไว้แล้วกันเนาะ
มันก่อน
มันจังฮอดจังสองดองจังเว้ากันแจ้งช่วงไหนผู้เจ้าเว้ากันเอา บอกจังซั่นบ่
ไอ้ คำอันนี้เลยฮะบาดคำมูเจ้าสิว่าจังไดมาจังไดเพิ่นสิ อันสิมาปูมาแปลงสิว่าจังได ไปเว้ากันจังได เว้ากันมาละไป
เป็นจังซี่เนาะ ยังบ่ว่าดอกยังเป็นลูกสาว
ม่วนนี่มันเว้าง่ายนะม่วนนี่บ่คือเว้า บ่ยากนะ
เอาหลายดอกบ่ยากดอก บ่ยากแค่เม็ดหน่อยบ่หลายอยู่เนาะอีแม่ว่าโลด
บ่หลายผู้เจ้าก็สิฮู้
หลายซ้ำไหนก็มาดมา
มาต้องมาขอลูกเฮาได้เห็น
เอาแบบว่า
เอาง่ายเลยนี่
เอาจังซี่ซะบ่ต้องว่าบ้านนี้ฮู้จักคำนี้แล้วแล้วแต่หมู่เจ้าสิให้มาสมทบให้มาซะเอากับหมู่เจ้ามาขอหมู่เจ้าขอตัวใดทุกข่อยก็สิรับเอาเบิดคือกันมันก็ว่าหั่นล่ะ เอาแบบง่ายๆโลดคือกัน
มาได้สามแล้ว
มาเลยสามก็ แต่ว่าขอนี่ก็แน่นะครับ บ่เท่านั้นเด้อขอไปอีกอยู่ ขอไปเป็นมงคล999 บาทเกินไปเนี่ยให้มันไม่ขายนะครับ นั่นละโตขอได้ ขอจากเกินไปน่ะ
เป็นจังไดท่านผู้ที่มาให้มันว่าจังได ติดต่ออยู่บ่หรือติดต่อหรือสิเพิ่มขึ้น
เอาเพิ่มคน
เพิ่มแล้ว
นี่ก็เพิ่มได้ขัดปานี่เพิ่มเยอะพวกผมก็ว่ายังไง
เพิ่มโอ้เพิ่มขึ้นมา
เพิ่มด้วยยา
เพิ่ม
สิเพิ่มให้คือว่านั่นล่ะ
เพิ่ม เพิ่ม9 บาทบ่หรือเพิ่ม
เพิ่ม990 บาท 99เลย
99
แม่
มี
คือ
ตกลงเป็น300,999ตกลงหน่อยเนาะ
ท่องเลยท่องเลย
โอ้ท่องอีกโอ้
เออ
3 บาท
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็คือกับยุงมูเจ้าเบิดข่อยเป็นคนละอันนี้คือ
เป็นไหนท่านพอใจพอใจบ่
เข้าใจ
พอใจตบมือนะตบมือ
บ่ยากดอก
ไง
ยายยายพอจะยิน
เอากัน
ผู้พันก็ถามเลยเพราะว่าจังไดก็มาอยู่บ้านเขาก็แง่
บ่
เขาก็ถามว่าเขาบ่ว่า
บ่จักแล้ว
มึงเจ้าคือไงเนี่ยล่ะเฮ้ย
นายข่อยว่าข่อยน่าจะ
ว่าแม่นพ่อปูไงสิเพิ่มให้บ่ง่าย มันตั้งใจมาสิเป็นล้านคนมันมึงเจ้าเอาซ้ำนี่เออ
พวกเจ้ามักพวกผู้ไข่
ผู้พันก็ว่าหลายแล้วขนาดนี้ครับ
เอาใส่บ้านหนึ่งพอดีพ่องามนี่นะ
จำ10,000หมดเลย
เอาพ่อมาเอาไว้ให้เฮาแสนนึงบ่น่ะคือหลายให้ยา ว่าจังซั่นล่ะ
มามา
ตาดีให้แสน
มามามา
หากินได้
แม่แม่มาแม่
อย่าเห็นครับเอาไม่ออกได้
อันว่าขอ999 บาทก็คือไม่มีแล้ว
ใจอ่อนอ่อนเอาออกก่อน
แต่ว่าสำหรับทองนี่เด้อไปบ่ได้ไล่ใส่ค่า3 บาทสิว่า อันนี้ให้ลูกให้เต้านี่เป็นของขวัญเขา
เอาให้ก่อนได้บ่
อันนี้ให้อันนี้ล่ะแต่ว่าบ่ได้ไล่3 บาท
โอ้ตั้งหากตีความเหรอ
3 บาทนี่สิมาให้พ่อลูกเอง
ผมเจ้าเลยได้เรื่องอะไรนะ
พวกเจ้าบ่ได้ว่าข่อยสิขอต่อขอเพิ่มบ่ว่าว่า
เพิ่มเพิ่ม
3 บาทนั่น เกี่ยวนั่นเดี๋ยวของขวัญลูกเนาะ
ขนาดบ่ได้ขอนี่เนี่ย
บ่ได้ขอ
เรื่องแล้ววะ
เอายายหอบเลย เออยายหอบเลย เอาหัวขึ้นลูกเอาหัวขึ้นหมดเลย เอาหัวขึ้นลูก
ว่าหลายก็หลายอ่อน
อ้าวแหวนนั่นให้คู่ลูกสาวลูกเขยคนลูกไผ่คน3 บาทมันจะเอาอีกมื้อเสาร์มานั่น
เลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ฮัลโหลลุงมวย
เออว่าได้แล้วถือใจยา
ลุงมวยตอนนี้ลุงมวย
ยาก็ธรรมดาได้ยาอย่างนี้
เอาบ่ได้ว่าจักบาทเนาะ
มาแล้ว
ว่าจะพวกมุเจ้าว่า
ให้หามุเจ้าว่าเองเลยมุเจ้า
เออเลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางกันตะวันออกดิ
สิอ่านว่าดอนลิง
แม่นแม่นอัน ลุงมวยเห็นป้ายดอนลิงบ่
ปูใหญ่เจ้าโคตรนั่น
ปูสะวัน
แม่แม่ครับเห็นบ่
ได้มาปูมาปูมาปูมาแสนก็ได้หาได้
เดี๋ยวไปรับเอาไปลูกไปเมีย
แม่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 ครับ
ใจเย็นจังหาปูใหญ่นั่นพอ
อ๋ออันเห็นรถหลายบ่ นิ้วนะครับ เขียน
ผู้ใหญ่จะโคตรนะ แล้วคุณนายเพิ่นพุ่นคุณนายเพิ่น
มานั่งครับ
บอกว่าแล้วก็สวมแหวนแล้วหมดเลยแล้วที่ว่าตอนนี้
เอาต่อใส่แล้วเอาต่อ
อันที่ให้อบตประกาศตะกันประกาศ
อบต
ไม่เป็นบ้านี่ นี่จะเป็นประธาน
ดีใจเนาะดีใจนะคะที่ทั้งปู่ย่าพุ่นละมาได้สู่ขอลูกสาวทั้งบ้านนี่แม่อ่านมาหมั่นไว้นะคะที่เขาบอกกันไว้ก็ว่า300,000กับทองหนัก2-3 บาทบาทในปลายมันก็คือ999 บาทเนาะยาเพิ่นแต่งให้เฮาว่าหันแล้วก็แหวนนี่เพิ่นสิมอบให้เป็นของขวัญลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นบาทนี้นะพี่น้องทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งสองฝั่งล่างฝ่ายเนาะค่ะก็เลยมาเป็นสักขีพยานเนาะวันนี้ว่าลูกทั้งสอง คนนี่ล่ะ เพิ่นสิมามันมาหมายไว้ ส่วนการแต่งนั่นก็แล้วแต่ทางยาว่าทั้งเฮาพร้อมมื้อใดเฮาจะบอกกันอีกไปเรื่องหนึงเนาะค่ะ ตอนแต่งเนาะนะมื้อนี้คือหมันไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
มันเท่าไหร่มันนี่ก็บอก
มันมื้อนี้เพิ่นจะเอาเงินมาไว้ในเฮานี่คือ100,000กับ999 บาท ส่วนทองนั่นเพิ่นสิให้ลูกสาวลูกเอิ้นลูกสาวลูกละเนาะลูกชายกับลูกไผ่เพิ่นค่ะ เป็นของขวัญบ่เกี่ยวกับ3 บาทนั่น
แม่
หน้ามือสิมาแต่งนั่นเพิ่นจะถือไม้ให้เฮานั่น200,000กับทองหนัก3 บาท
แม่นค่ะ
หรือเพิ่นใจดีเพิ่นก็จะเพิ่มมาอีกแค่200,000บ่แน่เด้
คันถึงรางวัลที่หนึ่งได้หลายกว่านั้น
บ่แน่เด้งาสปอร์ตแน่เด้
ยามมาซ่อมเบิ่งอันของมันก็นะคะบัดเนาะ
เบิ่งกันนับก็ได้เด้อท่านแม่อบตนับก็นับ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วค่ะมั่นใจแล้วว่าพ่อแล้วนะคะแต่สิมอบแหวนนี่ให้ทั้งเจ้าบ่าวนี่สวมให้น้องซะละ
เอาเฮ็ดโลดแล้วหมู่เจ้าน่ะ
ก็ย่าใจดีเนาะ
ย่าว่าใจร้ายมัน
ให้พร้อมที่นี่
ให้ทั้งคู่นั่นล่ะให้ลูกชายพร้อมเด้อเพิ่นว่าให้แต่ลูกไผ่
โอ้ยชัดเจนเลย
มอบให้นะก็ให้ทั้งสองคนค่ะ ลูกชายเพิ่นก็ลูกไผ่
ไผ่ก็ซ้ำลูกสาวนั่นล่ะ
บ่ว่าแต่ว่า3 บาทนะพระเจ้ามาให้เฮาไหม
แม่น
ขอได้หลายกว่านี้ ผมก็ได้ขอด้วย
เอาให้เอาโลดให้เอาโลด
โอ้ปีไป
ใจดีให้ย่าก็ได้
หาก็ยินหาบ่พอเนาะ
บ่พอได้ เกิดมาดีโดนเรา
ถ่ายรูปเอาอย่าดิ่งกันอย่าดิ่งกันถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปบ่ผู้ใดถ่ายรูป
ยายจะไปแล้วยายจะไป
ปากแดงหน่อย ค่ะหาอีกก็ได้ดอกดองก็ได้ห้องค่าดองมีแล้วมาให้เอาโลด นี่นี่ละ